เอาครับอีกคลิปครับสำหรับมือนี้ครับ ครับ เร่ง เร่งยักน้อยครับเร่งเร่งแล้วบาน รู้สึกว่าฝนที่ตกแต่ว่าผมพยานดอกมันเป็นดินทราย จ้างกับบ่ท่วมเอ้ยจ้างกับบ่ บ่ค่า บ่หมื่น ครับ รถคู่บัวตาเฮา ครับ
ไปตลอดไปหน้า
สมเต็มน้องเอ้ยเต็มมันเต็มหน้าอยู่ครับปานดอกจาน ครับขอบคุณหลายๆเจ้าหน้าเฮาเป็นเป็นนี่ เก๊ก <laughs> ครับ
พ่อตาพ่อตาไม่ได้ที่
เอาสัญญาครับตาว่าน้อยบ่ใหญ่เฮารับเอาหมดครับตาสบาย ก็ตามสัญญาแล้วครับ
เอาสหกรณ์อยู่หัน
อันนี้ไหนกันกันไหน
นั่นไง เรื่องเสียง
หมด <coughs>
เบี้ย มาใหม่ มาใหม่ เข้าอยู่
ครับ
ว่าจับ ประมาณสองงาน
ครับ อาตายังอ่ายึดอ่าอาชีพที่ หาปลาขายอยู่ครับ
พอดีสั่ง
ครับอย่าลืมอย่าทิมแท้ๆเบอร์โทรศัพท์พ่อใหญ่อ้วน ครับ พ่อใหญ่อ้วนรับบ่อั้นครับ
มันน่าบอกเบอร์แน่เบอร์
ครับศูนย์แปดห้าครับ หกแปดสาม สามห้าเก้าเจ็ดครับ ถ้าลืมไปถามน้ำเด็กน้อยนักเรียนนะครับเขาจักไว้หมดทุกคน <laughs> น้ำเขาสิเสียค่าเทอมกับค่าห้องเขาสิโทรหา ศูนย์แปดห้าครับ
นักเรียน
หกแปดสาม
หรือว่า
หกแปดสาม
ครับสามห้าเก้าเจ็ดครับ
ระหว่างจากงามเขาเสียค่าเทอมมา
อืม
ระหว่าง
อันลืมก็ไปถามเด็กน้อยนักเรียนก็ได้ <laughs> อ่า
เสียค่าเทอม
ผมก็ยังว่าบ้าบักใดคือมันก็เก่งแต่ว่าบานมันไปจอบเบิ้งเฮา มันไปแต่งเพลงแต่งเพลงอหยังก็อกหักซ้ำเท่าไหม ห้องกะห้องเฮาเศร้านี่ไหม <laughs>
จับจับกู
ปานมันไป จักกะโลด
ห้องก็ห้องโอเค
อ่ะผ่านไปครับคลิปนี้